ได้เวลามาตีฆ้องร้องข่าวกันต่อนะคะ
ค่ะ
กับหลากหลายกิจกรรมจริงๆของหลากหลายสำนักงานเขตนะคะ
อ่า
โดยเฉพาะเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมเรื่องของการจัดการขยะที่สำคัญได้ไข่กลับบ้านด้วย
ค่ะ อันนี้แหละชอบมากๆเลยแล้วก็อยากให้น้องลูกน้ำอธิบายมากเลยว่าเราจะได้ไข่กันกี่ฟองคะ
<laughs> ค่ะ ได้เลยค่ะ ใครมีอะไรนะคะเตรียมจดเตรียมฟังทางนี้เลย
<laughs> ค่ะ
เริ่มกันที่เขตบางกอกน้อยนะคะ
ค่ะ
กับโครงการขยะแลกไข่ค่ะ ท่านผู้อำนวยการเขตบางกอกน้อยนะคะ
อ่ะ
คุณอภิรัตน์ตราดุษฎี
ค่ะ
และคุณนวพรกลิ่นบัวแก้วผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตบางกอกน้อยนะคะ พร้อมกับพี่ๆเจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาความสะอาดและสวนสาธารณะค่ะ ไปดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการที่ชื่อว่าขยะแลกไข่ประจำเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ
อืม ค่ะ
ที่สำนักงานเขตบางกอกน้อยได้ขอเชิญชวนประชาชนข้าราชการลูกจ้างเนี่ยนำขยะมาแลกไข่ไก่กันนะคะ เพราะว่าจุดประสงค์หลักๆอยากจะให้พวกเราประชาชนเนี่ยคัดแยกขยะในครัวเรือนก่อนเราจะนำไปทิ้งนะคะ ตามโครงการขยะรีไซเคิลโดยราคาขยะค่ะฟังทางนี้นะคะ
ค่ะ
ที่บ้านใครถ้ามีกระป๋องเบียร์หรือกระป๋องน้ำอัดลมเก็บให้ได้หนึ่งขีดนะคะ
อ่า ค่ะ
ถ้าเกินหนึ่งขีดก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าพูดถึงน้ำหนักหนึ่งขีดปุ๊บเราจะได้ละไข่หนึ่งฟองใช่เลยนะคะส่วนขวดน้ำพลาสติกนี่เก็บกันหลายบ้านเหมือนกัน
หนึ่งฟองอ๋อ ค่ะ
ขวดน้ำพลาสติกหนึ่งกิโลกรัมแลกได้สองฟองเลยนะคะ
ค่ะ
กระดาษค่ะกระดาษหนึ่งกิโลกรัมแลกได้สองฟองเหมือนกันกระดาษหนังสือพิมพ์ก็ได้นะคะ
ค่ะ
อ่านเสร็จแล้วอย่าเพิ่งทิ้งนะคะหนึ่งกิโลกรัมแลกได้หนึ่งฟองเลยเหมือนกัน
ค่ะ
ส่วนแก้วหกกิโลกรัมแลกได้หนึ่งฟอง อันนี้เป็นต้นนะคะ
อ่า
ยังมีอย่างอื่นอีกมากมายเลยนะคะ
นะ
ใครที่มีขยะเยอะๆ คัดแยกเลยนะคะ แล้วก็นำมาแลกกับเขตบางกอกน้อยก็จะได้ไข่กลับบ้าน
ชอบมากเลยนะคะ
เยอะมากเลยนะคะ
คุณแม่บ้านที่ดูเราอยู่นะคะจดเอาไว้เลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ น่าสนใจมากนะคะ ลูกน้ำก็จะเก็บข้อมูลเอาไว้ แล้วไปคัดแยกขยะที่บ้านเหมือนกัน
อ่านะคะเชื่อว่าแฟนๆรายการของเราค่ะเป็นคุณแม่บ้านมือขยันนะตอนนี้จดไว้แล้วล่ะ
ก็ได้ไข่มาประกอบอาหาร ค่ะ ใช่ค่ะอืม ใช่ไหมคะ
<laughs> จะได้รู้ว่าวันนี้จะมีไข่ฟรีกี่ฟอง
เชื่อว่าหลายคนคงได้กลับบ้านเป็นโหลนะคะ
<laughs> อ่ะต่อเนื่องกันมาที่เขตลาดพร้าวกันบ้างค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ปกติแล้วในยุคเราสมัยเราเด็กๆเราจะได้ยินฟุตบอล
อืม ค่ะ ใช
อันนี้เป็นฟุตซอล
่ อืมยุคนี้
หรือฟุตซอลนั่นแหละ
เนาะเด็กๆเขาจะต้องเล่นกีฬานี้เลยค่ะ
ยุคนี้ อ่ะ นะอย่างไรก็ตามค่ะเขตลาดพร้าวเขามีการสนับสนุนการแข่งขันฟุตซอลขึ้นค่ะ
อืม ค่ะ
กิจกรรมนี้ค่ะนายพินิจอารยศิลปธรค่ะท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตลาดพร้าวนะคะท่านเป็นประธานในพิธีค่ะในการปิดการแข่งขันฟุตซอลตามโครงการส่งเสริมกิจกรรมนะคะสโมสรกีฬาและลานกีฬาขึ้นค่ะซึ่งต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะคะที่น้องๆหนูๆเนี่ยชื่นชอบกันมากเลยนะคะกิจกรรมนี้ค่ะมีการกำหนดจัดการแข่งขันขึ้นสำหรับเยาวชนชาย
ค่ะ อืม ค่ะ
อายุไม่เกิน เก้า ปีค่ะ แล้วก็รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปีด้วยกันนะคะ
ค่ะ
มีการจัดกิจกรรมที่ลานกีฬาโรงเรียนคลองทรงกระเทียมนะคะ โดยมีนายกสิทธิ์เดชชุติมันค่ะ นายกสโมสรกีฬาลาดพร้าวเข้าร่วมในพิธีด้วยนะคะ
ค่ะ
การแข่งขันค่ะก็ต้องอย่างที่บอกไปว่าน้องๆหนูๆเยาวชนเนี่ยมากันเพียบเลยเพราะเป็นกีฬาในวัยเขาเลยนะต้องบอกว่าการจัดโครงการนี้ค่ะ
อืม ใช่แล้วค่ะยอดฮิต
ถือว่าเป็นการช่วยส่งเสริมให้เยาวชนนั้นได้หันมาเล่นกีฬากันมากขึ้นนะคะแล้วก็เป็นการสร้างสัมพันธไมตรีร่วมกันค่ะ
ค่ะ อืม ที่สำคัญนี้เลยนะคะ พูดถึงกีฬาเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะนอกจากทำให้สุขภาพร่างกายของเราแข็งแรง
ค่ะ อ่ะ
ก็ยังทำให้น้องๆ โดยเฉพาะกลุ่มเยาวชนเนี่ยอยู่ห่างไกลจากยาเสพติดด้วยนะคะ
อ่า นี่แหละค่ะประเด็นสำคัญที่ต้องบอกว่าทางกรุงเทพมหานครมีความพยายามที่จะให้ทุกสำนักงานเขตเลยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ได้ทำกิจกรรมแบบนี้
ใช่แล้วค่ะ มาต่อกันที่เขตบางนาเขาก็มีกีฬาเหมือนกันค่ะพี่มะปราง
ค่ะ
ท่านผู้อำนวยการเขตบางนาคุณวรยาวัฒนรัตน์นะคะ ท่านไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่คณะกรรมการที่จัดการแข่งขัน
ค่ะ อ่ะ
ให้กำลังใจนักกีฬาด้วย
ค่ะ
และที่สำคัญกองเชียร์ เพราะบางทีเหนื่อยกว่านักกีฬาอีก
อืม
ส่งเสียงเต้นกันแบบเต็มที่
ไม่ธรรมดานะ
ใช่ค่ะ ในกิจกรรมกีฬาสามัคคีชุมชนบางนานะคะ
ค่ะ
ก็จัดกันที่ลานกีฬาโรงเรียนเพี้ยนพินอนุสรณ์นะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยนอกจากทำให้ทุกคนเนี่ยสามัคคีกันได้มีโอกาสเจอกันพบปะกันนะคะ
ค่ะ
ก็ยังร่วมกันสนุกสนานคลายความเครียดด้วยนะคะ
อืม
หลายคนก็ออกไปเรียนออกไปทำงานมีความเครียดติดตัวกลับบ้านกลับชุมชนมา
ค่ะ
พอมาเจอหน้าได้พบปะพูดคุยถ่ายถามสารทุกข์สุขดิบได้มาร่วมเล่นกีฬากันเนี่ยหายเครียดเลยทีเดียว
ค่ะ อ่า ใช่แล้วก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะ
ค่ะ
ที่ทำให้เรามีภูมิต้านทานที่ดี
อืม ใช่ค่ะอืม
นะคะอย่างเมื่อสักครู่น้องลูกน้ำบอกไปการเฝ้าระวังในเรื่องของยาเสพติดใช่ไหมทางกรุงเทพมหานครค่ะ
ค่ะ ใช่เลยค่ะอืม
เขาก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ โดยที่เขตภาษีเจริญค่ะ มีการประชุมอาสาสมัครเฝ้าระวังภัยยาเสพติดขึ้นค่ะ
อืม
ในเรื่องนี้น้องลูกน้ำแหมต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่กรุงเทพมหานครให้ความห่วงใยกับเยาวชนนะโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่นะอยากจะให้ห่างไกลยาเสพติด
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
โดยนายเฉลิมพลโชตินุชิตค่ะ ท่านผู้อำนวยการเขตภาษีเจริญนะคะเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการในเรื่องของการบริหารอาสาสมัครเฝ้าระวังภัยและยาเสพติดขึ้นค่ะเป็นการประชุมครั้งที่หนึ่งประจำปีนี้นะคะพร้อมด้วยนางชุรีพรวงพิพัฒน์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และนายไวยพจน์เครือเทศนะคะ ท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตภาษีเจริญ และผู้แทนจากชุมชนต่างๆนะคะ
ค่ะ อืม
ก็อย่างที่บอกไปว่ามีการผนึก
ค่ะ
กำลังนะมาเป็นอาสาสมัครกันนะคะก็มีการประชุมเพื่อให้รู้เรื่องโทษยาเสพติด
อืม ใช่ค่ะ
การคอยดูแลการป้องกันให้ชุมชนเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดี
อืม
แล้วก็ห่างไกลยาเสพติดนั่นเอง
ใช่ค่ะ สำคัญมากเลยนะคะ พูดถึงเรื่องของกีฬานะคะ หรือกิจกรรมต่างๆ
ค่ะ
ดนตรีก็ได้สารพัดสารพันเลยนะคะ
อ่ะ
คือถ้าเราเข้าไปลิ้มลองไปสัมผัส ขอให้เป็นกิจกรรมที่ดี
ค่ะ
มันก็จะทำให้เราเนี่ยห่างไกลจากยาเสพติดนะคะ เพราะว่าอย่างที่เราสองคนเคยคุยกันมาเนาะ
ใช่แล้ว
บางทีเนี่ย
เออ
ยาเสพติดเนี่ยมันเกิดจากการที่
ค่ะ
คนคนนั้นเขารู้สึกว่าเขาไม่มีที่พึ่งเขาก็เลยหันไปเข้าหายาเสพติด
ใช่แล้ว
แต่ถ้าจริงๆมีกิจกรรมอื่นๆเนี่ยก็จะรู้เลยว่ายาเสพติดเนี่ยนอกจากไม่ใช่ที่พึ่งแล้วเนี่ยยังเป็นตัวทำลายชีวิตของเราด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะอ่ะ
นะคะ มาต่อกันที่นี่เลยนะคะ พี่ๆที่กอบกู้ชีวิตของเรามามากนักต่อนักแล้ว
ใช่แล้ว
พี่ๆฮีโร่นะคะสารพัดสารพันกับภารกิจของพี่ๆเริ่มกันที่งานหลักของพี่ๆก่อนเลยกับเหตุเพลิงไหม้นะคะล่าสุดค่ะพี่มะปรางเกิดขึ้นแถวแถวพระโขนงนะคะเป็นเหตุเพลิงไหม้กองไม้แล้วก็กองขยะนะคะเดี๋ยวดูภาพ้กันนี่เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม โอ ค่ะ
เป็นพี่ฮีโร่นะคะภาพน่ากลัวมากเลยจากสถานีดับเพลิงพระโขนงค่ะงานนี้เนี่ยร่วมกับสำนักงานเขตวัฒนาแล้วก็การทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะคะเข้าไประงับเหตุเพลิงไหม้กองไม้กองขยะแล้วก็เศษวัสดุก่อสร้างขนาดใหญ่ค่ะจุดนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ว่างเปล่านะคะแต่ว่ามันใกล้กับบ้านเรือนประชาชนแถวพระโขนงไงคะ
ค่ะ ค่ะ เออ ค่ะ
กินพื้นที่ที่ไฟไหม้ไปเนี่ยร้อยตารางวานะคะอยู่ในซอยปรีดีพนมยงค์สองแขวงพระนครขออภัยค่ะแขวงพระโขนงเหนือเขตวัฒนากรุงเทพมหานครเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ อ่า ภาพที่เราเห็นในขณะนี้นะคะ ดูสิคะ
ค่ะ
ขยะเต็มเลย
โอ้โห เป็นตัวติดไฟได้อย่าง
เออ นั่นแหละค่ะต้องบอกว่าเป็นปัญหานะคะ
ดีเยี่ยมเลยนะคะ
ที่กรุงเทพมหานครเองได้มีความพยายามจะรณรงค์ให้ทุกคนเนี่ยอย่าทิ้งขยะหรือว่าทิ้งให้เป็นที่เป็นทางนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
บางครั้งพื้นที่ที่ว่างเปล่าแบบนี้แล้วเราเอาขยะไปทิ้ง
ค่ะ
สุดท้ายแล้วเมื่อเกิดเหตุแบบนี้
อืม ค่ะโอ้โหอันตรายนะคะแล้วก็
ลุกไหม้โชติโชนเลยทีเดียว
เนาะคะแล้วก็ยิ่งไปอยู่ใกล้บ้านเรือนประชาชนเนี่ยต้องบอกเลยว่าขวัญหนีดีฝ่อนะคะคงจะเก็บข้าวของกันยกใหญ่เลยก็ร่วมด้วยช่วยดูแลกันนะคะแต่ว่าเหตุการณ์แบบนี้แน่นอนนะคะคนที่เสี่ยงมากๆเลยก็คือพี่ฮีโร่เนี่ยค่ะ
ใช่นะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ภาพแรกที่เราได้เห็นก็คงรู้แล้วนะคะว่าพี่ฮีโร่เนี่ยทำงานกันอย่างหนักมากแค่ไหน
นะคะ อ่ะร่วมด้วยช่วยกันดูแลนะคะต่อเนื่องกันไปที่พี่ๆสถานีดับเพลิงบางเขนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พี่ๆเขาเข้าระงับเหตุถังดับเพลิงระเบิดนะคะเป็นอย่างไรไปชมภาพกันค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งวินาทีระทึกเหมือนกันนะคะเจ้าหน้าที่สถานีดับเพลิงบางเขนค่ะดำเนินการเข้าระงับเหตุถังดับเพลิงระเบิดนะคะ
โอ้โห ค่ะ
ที่บริเวณซอยรามอินทรา
อืม
หกสิบห้า แยก สิบเอ็ด ค่ะ สถานที่เกิดเหตุน้องลูกน้ำ
ค่ะ ค่ะ
ภายในชุมชนไปรษณีย์ หกสิบห้า ซอยรามอินทรา
อืม
หกสิบห้า แยก สองถึงสิบแปด ค่ะแหมถังดับเพลิง
ค่ะ โอ้
ระเบิดได้อย่างไรนะ
ซะเอง
อันนี้ก็น่ากังวลนะคะคงจะต้องมีการตรวจสอบกันต่อไปอย่างไรก็ตามเขาบอกว่าลักษณะเป็นถังดับเพลิงชนิดผงเคมีแห้งนะคะมีขนาด
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบ ปอนด์ด้วยกัน
อืม
ระเบิดเสียหายจำนวนหนึ่งถังนะคะไม่มีประชาชนได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตแต่อย่างใดค่ะ
ค่ะ ยังโชคดีนะคะดูสภาพความเสียหายของถังคิดดูนะคะถังหนักๆแข็งๆนะคะเจอแรงระเบิดเนี่ยโอ้โหแตกเป็นชิ้นเลยอืม
อืม นะโชคดีที่ไม่มีใครไปอยู่ใกล้ๆแล้วแบบทำให้เกิดการบาดเจ็บนะ
ค่ะ อืมใช่ค่ะก็ค่อนข้างอันตรายนะคะสำหรับเรื่องนี้มาเปลี่ยนอารมณ์กันนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ไปดูขาประจำของเรามาอีกแล้วค่ะพี่มะปรางน้องเหลือมวันนี้เนี่ยไปเข้าบ้านเรือนประชาชนก็ถือว่าเป็นใจกลางเมืองนะคะเจริญกรุงนี่เองนะคะไปเข้าบ้านคนอีกแล้วบ้านเลขที่
อ่า ค่ะ
สามร้อยสี่สิบเก้าทับสอง นะคะ
ค่ะ
ร้อนถึงพี่ฮีโร่สถานีดับเพลิงยานนาวานะคะก็รีบมาที่เกิดเหตุมาเจอเนี่ยแหละค่ะแขกที่ไม่ได้รับเชิญนะคะอาจจะแบบว่าอยากเข้ามาแวะ
มาเยี่ยมนิดนึง
พักหลบร้อนอะไรนิดนึงช่วงนี้อากาศร้อน
<chuckles>
น้องก็เลยแวะเข้ามานิดนึงนะคะพี่ฮีโร่จากสถานีดับเพลิงยานนาวาก็เลยไป
ค่ะ
รวบตัวน้องมาแต่ไม่ได้เอาไปทำอันตรายนะคะ คือกลัวว่าเดี๋ยวน้องจะไปทำอันตรายกับสัตว์เลี้ยงหรือว่าประชาชนที่อยู่บริเวณนั้นนะคะ
อ่ะ
ก็เลยจับน้องมาหลายคนเนี่ยอยากทราบว่าเวลาพี่ๆเขาจับน้องมาเนี่ยเอาไปไว้ไหนต่อ เดี๋ยวพี่มะปรางมีคำตอบ
อ่ะไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินั่นเองนะคะไม่ได้ไปจับเข้าห้องขังแต่อย่างใดนะอ่ะต้องบอกว่าเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่พี่ๆสถานีดับเพลิงต่างๆทั่วพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยแหมต้องทำงานกันอย่างหนักอย่างที่น้องลูกน้ำบอกไปค่ะและล่าสุดค่ะพี่ๆสถานีดับเพลิงบางเขนก็ได้นำน้องๆนี่แหละค่ะไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะอ่ะเราไปชมภาพกัน
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ โอ้ดีใจกันใหญ่เลย
เธอคงดีใจและยิ้มได้เมื่อเห็นสีเขียวๆ
นั่นน่ะสิคะ นะคะ แล้วเธอก็มีความรู้สึกว่าได้กลับบ้านโดยที่ไม่ต้องโดนไล่สักทีอะไรแบบนี้ค่ะ
นะอ่าต้องบอกว่าค่ะพี่ๆสถานีดับเพลิงบางเขนร่วมกับอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนที่เขตดอนเมืองนะคะซึ่งได้นำงูเหลือมเจ็ดสิบสามตัวงูเห่าสามตัวค่ะลูกงูเห่าสิบห้าตัวค่ะงูเขียวพระอินทร์หนึ่งตัวนะคะที่จับจากบ้านเรือนประชาชนแล้วก็สะสมเอาไว้ก่อนแล้วก็นำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติดังภาพที่เห็นนะคะอย่างไรก็ตามนะก็เรามีความพยายามที่จะทำให้อยู่ห่างไกลบ้านเรือนประชาชนนะเพราะว่าอย่างอย่างงูเห่าถ้ามาใกล้น้องลูกน้ำนี่คงแบบว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ โอ้ ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ อืมใช่ค่ะ อืม ก็วิ่งเหมือนกันนะคะ
นะ
เหมือนเมื่อครู่นี้ค่ะเห็นภาพนะคะ พอพี่ฮีโร่เขาปล่อยแล้วเนี่ย นี่น้องมาชูคอ <laughs> เหมือนจะขอบคุณ น้องอาจจะแบบซึ้งในน้ำใจพี่ฮีโร่
แม่ ถ้าขอบคุณและซึ้งในน้ำใจเนี่ยก็โอเคอยู่นะ
ค่ะ ขอให้ขอบคุณในระยะไกล หนึ่ง
<laughs>
เมตรขึ้นไปนะคะ น้องไม่ต้องเข้ามาขอบคุณใกล้ๆกลัวน้องจะฉกเอานะคะ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นภารกิจของพี่ฮีโร่นะคะ
นะ
ที่น่ารักมากเลย คือน้องเองน้องก็ได้อยู่กับธรรมชาติ แล้วก็ไม่มารบกวนผู้คนด้วย
ค่ะ
เราเองก็ไม่ต้องไปทำอันตรายน้องแบบนี้นะคะ
อืม ใช่แล้วนะคะเห็นภาพแบบนี้แล้วก็ยิ้มได้นะคะอย่างไรก็ตามถ้าใครเจอเหตุการณ์แบบนี้อย่าไปตีเขาหรืออย่าพยายามแบบจุดไฟเผาไล่อะไรแบบนี้นะคะจะเป็นอันตรายกับตัวเราได้ด้วยอืม
ค่ะ อืม ค่ะ ไปทำร้ายฆ่าเขาอะไรแบบนี้ค่ะอืม ใช่แล้วค่ะ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะ โลกนี้ของเราทุกคนไม่ใช่เฉพาะของมนุษย์อย่างเดียวนะคะ
อ่า
น้องงูก็มีสิทธิ์อยู่เหมือนกัน
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวให้พี่ฮีโร่พาไปอยู่ในที่ปลอดภัย <laughs> นะคะ
ค่ะใช่แล้ว
เดี๋ยวตอนนี้พักกันสักครู่เดียวค่ะวันนี้อย่างที่บอกนะคะ
ค่ะ
เป็นวันกีฬาจริงๆ ช่วงหน้าเราจะมีการพูดคุยกันเรื่องกีฬา
ใช่ค่ะในช่วงหน้านะคะเราจะมาพูดคุยในเรื่องของโครงการส่งเสริมกิจกรรมสโมสรกีฬาและลานกีฬานะคะเป็นกิจกรรมที่น้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ชอบแน่ๆค่ะฟุตซอลนั่นเองค่ะเดี๋ยวครู่เดียวเรามาพูดคุยกับผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตหนองจอกกันค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ